เรื่องราวที่สอดแทรกการใช้ชีวิตแบบสมถะ รู้ทันความคิดเหนือคนทั่วไป ปลูกฝังให้เราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ บทที่ ห้าร้อยสามสิบหก ที่จริงเย่เฉินก็รู้ดีว่าชงหวันถิงนั้นชอบตัวเองอยู่ เพียงแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าจะจัดการกับความรู้สึกนี้ยังไง ดังนั้นเขาก็เลยแกล้งโง่ทำเป็นไม่รู้เรื่องแล้วค่อยจัดการภายหลัง วันต่อมาอู่ตงไห่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้าตรู่ เพราะคิดถึงเรื่องจะไปหาซื่อเทียนฉีเพื่อให้รักษาอาการอู่ฉี ดังนั้นเขาเลยนอนไม่หลับทั้งคืน ตอนนี้อาการอู่ฉีไม่ค่อยสู้ดี เรื่องกินขี้นั้นยังแก้ไม่ได้เลย เขาเองก็ใกล้จะเป็นบ้าแล้วเหมือนกัน ถ้าหากว่าลองเปลี่ยนเป็นคนอื่น แล้วเป็นนานขนาดนี้ ที่ต้องกินขี้วันละยี่สิบครั้ง กลัวว่าจะคงบ้าตายไปแล้ว และอีกยิ่งไปกว่านั้น อูฉีเป็นคนที่ถูกเลี้ยงมาแบบตามใจแต่เด็ก สำหรับเขาแล้วน่ากลัวกว่าการตายอีก ดังนั้นอูตงไห่หวังว่าจะสามารถรักษาให้เขาหายได้ ให้เขากลับมาเป็นคนปกติ และในเวลาเดียวกัน ก็จับตัวคนที่ทำร้ายมาฆ่าทิ้ง ไม่เพียงเป็นการล้างแค้น แต่ยังเป็นการถอนรากถอนโคนมันด้วย และก็ด้วยเหตุที่เขาคิดตลอดกาลเวลา อู่ตงไห่จึงไม่สนใจกินข้าวเช้ากับตระกูลซ่ง พอตื่นขึ้นมา ก็ไปเรียกอู่ฉิน และก็พาบอดี้การ์ดสองสามคนตรงไปที่จี้ซื่อถัง ภายในรถอู่ตงไห่รู้สึกตื่นเต้นและคาดหวังมาก แต่อู่ฉินกลับดูอารมณ์ไม่ค่อยดี เขาหวังว่าน้องชายของเขาจะเป็นแบบนี้ตลอดกาล จะได้ลดปัญหาเขาลง ดังนั้นเขาจึงถามอย่างเชิง พ่อท่านว่าหมอเทวดาซื่อจะรักษาอูฉีหายได้จริงไหม พ่อว่าไม่น่ามีปัญหา อู่ตงไห่พูดเสียงเรียบ ขนาดคนที่เป็นอัมพาตรักษาหายได้เลย อาการน้องชายแกแค่นิดเดียว ยังไงก็ต้องรักษาได้แน่นอน อูฉินพยักหน้า แต่ในใจรู้สึกไม่พอใจมาก พอรถมาถึงที่จี้ซื่อถัง บอดี้การ์ดก็มาเปิดประตูรถให้สองพ่อลูก อู่ตงไห่ที่เพิ่งลงจากรถก็หันไปเห็นประตูทางเข้าจี้ซื่อถัง ตอนนี้มีคนมายืนอยู่ต่อแถวกันยาวมากแล้ว เขาเลยอดใจไม่ได้จะถอนหายใจและพูดขึ้น ดูแล้วที่นี่ก็สมคำร่ำลือจริงๆ มีผู้ช่วยคนหนึ่งเดินเข้ามาแล้วโค้งคำนับให้ ประธานอู หมอซื่อเทียนฉีรักษาเพียงวันละสิบคน และไม่ได้ขึ้นกับการเข้าคิว แต่ว่าดูอาการหนักเบาแค่ไหน ถึงจะต่อเป็นคนแรก แต่ถ้าอาการไม่หนักมาก ที่ไม่ต้องให้เขาต้องลงมือ เขาก็จะไม่ดูให้ แต่จะแนะนำไปที่อื่นแทน อืม อูต้องให้หันไปมองแถวยาวเหยียดนั้นอีกครั้ง ก็พบว่ามีคนทุกระดับเลย รู้สึกรังเกียจ เขาจึงโบกมือแล้วหันไปพูดกับบอดี้การ์ด ไปเอาเงินสดที่อยู่ในกองด้านหลังมา แล้วเอาไปให้คนที่ยืนต่อแถวคนละพัน แล้วก็ไล่ไปซะ คนที่อยู่ในแถวก็ไม่พอใจจึงตะโกนออกมา แกมีสิทธิ์อะไร หมอเทวดาซื่อมีกฎเกณฑ์ว่าไม่ว่าใครก็ต้องต่อแถว หัวหน้าบริการจึงพูดต่อว่า ให้เงินหนึ่งพันฟรีๆ แกยังมีหน้ามาพูดจาแบบนี้ที่นี่อีกเหรอ คนคนนั้นเลยพูดขึ้น พันหนึ่งเหรอ แม่ฉันป่วยหนักถึงได้มาหาหมอซื่อตั้งไกลเพื่อรักษา เงินหนึ่งพันของแกมันเยอะแค่ไหน ไม่งั้นให้ฉันเอาให้แกพันหนึ่ง แล้วก็ไปไกลๆ เอาไหม แม่งเอ้ย อุตส่าห์ให้โอกาสแล้วนะ บอดี้การ์ดคนนั้นโมโหแล้วหันไปมองเขา แล้วก็หันไปสั่งลูกน้องที่อยู่ข้างๆเสียงแข็ง จัดการมัน เอามันให้ตาย บทที่ห้าร้อยสามสิบเจ็ด พอได้ยินคำสั่ง พวกบอดี้การ์ดคนนั้นก็ตรงปรี่เข้าไปทันที แล้วก็จัดการอัดหน้าชายคนนั้นทั้งเตะทั้งถีบ ผู้ชายที่อยู่ข้างๆ กับหญิงแก่อายุราวๆเจ็ดสิบกว่า เห็นพวกนั้นกำลังทุบตีลูกชายตัวเอง ก็ร้องไห้ทั้งตะโกน ขอร้องพวกท่านอย่าทำเขาเลย พวกเราไปเองก็ได้ พอได้ไหม หัวหน้าบอดี้การ์ดจึงด่ากลับ แล้วตอนแรกทำอะไรอยู่ ทำไมไม่ยอมฮะ พูดจบก็เตะชายวัยกลางคนคนนั้นไปด้านหน้า แล้วก็ควักเงินออกมาพันหนึ่งโยนใส่หน้าเขาพร้อมกับต่อว่ารีบไสหัวไป หญิงสูงวัยที่อยู่ข้างๆก็ทั้งร้องไห้แล้วก็ดึงลูกชายเข้ามา คนอื่นที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็รู้สึกโกรธแค้น แต่ว่าพอเห็นพวกเขาดูใหญ่โตและยังขับรถหรูอีก ก็พอจะรู้ว่าไม่ควรเข้าไปยุ่ง ดังนั้นจึงได้แต่ก้ำกลืนความเกลียดนั้น พวกบริการถือเงินเดินเข้ามา แล้วก็ยัดให้คนละพัน พร้อมกับพูดสามคำ ไสหัวไป บางคนพอได้เงินแล้วก็รีบหนีไป แต่บางคนรู้สึกไม่พอใจ และก็ไม่อยากได้เงินจากพวกเขา แต่ว่าเพราะทำอะไรไม่ได้ ดังนั้นจึงทำได้แค่อดทนแล้วก็เดินจากไป และในตอนนี้ผู้ช่วยอีกคนก็เดินออกมาจากจี้ซื่อถัง เพราะได้ยินเสียงเอะอะด้านนอก พอเดินออกมาก็เห็นเหตุการณ์เข้าพอดี จึงรีบถามขึ้น พวกคุณทำอะไร ทำไมต้องทุบตีคนอื่น ทุบตีเหรอ หัวหน้าบริการขมวดคิ้วแน่นและพูดขึ้น พวกเราเป็นคนตระกูลอู่มาจากชูหาง ก็แค่สั่งสอนคนที่ไม่รู้ความบางคนเท่านั้น พูดเสร็จเขาก็หันไปกวาดตามองคนอื่น แล้วก็ต่อว่า ยังไม่ไสหัวไปอีก ป่วยกันนักใช่ไหม วันนี้ที่นี่ไม่รักษาคนอื่น ถ้ายังไม่ไสหัวไปอีก ฉันจะไม่เกรงใจแล้วนะ อูฉินพูดเสียงแข็ง อูฉินพูดเสียงแข็ง กฎของหมอซื่อมีไว้ใช้กับคนจน แต่ไม่ได้ใช้กับตระกูลอูในเจียงหนาน สิ่งที่พวกเราพูดนั้นคือกฎ วันนี้คนพวกนี้ต้องไสหัวไปให้หมด เพราะว่าพวกมันไม่คู่ควรที่จะมายืนอยู่ที่เดียวกับตระกูลอู แก ผู้ช่วยคนนั้นโมโหมากจึงพูดขึ้น ทำไมพวกแกไม่มีเหตุผลเลยสักนิด มันจะเผด็จการเกินไปซะแล้ว อูฉินจึงพูดเสียงแข็ง เด็กน้อย กล้าพูดกับตระกูลอูขนาดนี้ สงสัยแกคงจะอยู่ได้ไม่นานแล้วสินะ ผู้ช่วยคนนั้นพูดขึ้นอย่างไม่โอ้อวด จี้ซื่อถังเป็นของหมอเทพซื่อ ที่เอาไว้รักษาทุกคน ทุกคนที่มาที่นี่ก็ต้องเคารพกฎที่นี่ หมอซื่อเหรอ อูฉินสบถออกมาและพูดขึ้น อยู่ต่อหน้าตระกูลอู หมอซื่อเองก็ต้องเชื่อฟังกฎเกณฑ์ของเรา ไม่เชื่อ แกก็ลองพาหมอซื่อออกมาดูสิ ที่จริงอูฉินจงใจจะแสดงกิริยาโอหังออกมา เพื่อให้ซื่อเทียนฉีหมดความอดทนกับตระกูลอู ถ้าเป็นแบบนี้ บางทีเขาอาจจะปฏิเสธการรักษาน้องชายของเขาก็ได้ หรืออาจจะหลบหน้าไม่ออกมาเลย สรุปคือ สิ่งที่เขาทำคือต้องการขัดขวางการรักษาของน้องชาย ก่อนหน้านี้อูตงไห่ไม่พูดอะไรเลย ตอนนี้บอดี้การ์ดออกมาไล่คน เขาก็ไม่พูด เพราะเขาคิดว่า เป็นสิ่งที่ตระกูลอูทำมาจนชินแล้ว เวลาที่ตระกูลอูออกจากบ้าน ก็ไม่ยอมให้คนธรรมดาเหมือนพวกเขา และก็จะไม่ยอมให้คนธรรมดามาอยู่ด้วยกันกับพวกเขา ขนาดออกไปซื้อของที่ร้านค้า พวกบอดี้การ์ดก็ต้องไล่ลูกค้าในร้านออกไปจนหมด เพื่อให้ความอิสระกับตระกูลอู พวกเขาทำกันมาแบบนี้จนชินปกติแล้ว ดังนั้นถึงจะมาหาหมอซื่อเทียนฉี พวกเขาก็จะไม่มีทางรักษาร่วมกับคนธรรมดาทั่วไป แต่ว่าท่าทางของอูฉินในตอนนี้ ดูจะทำเกินไปหน่อย เขารู้สึกว่าอูฉินทำอะไรกับคนพวกนั้นก็ได้ แต่ไม่ควรที่จะไปล่วงเกินซื่อเทียนฉี บทที่ ห้าร้อยสามสิบแปด ถึงยังไงซื่อเทียนฉีก็ไม่ใช่คนธรรมดา หมอเทวดาแบบนี้ก็มีชื่อเสียงเลื่องลือทั่วประเทศ และอีกอย่าง เขาเองก็พอจะรู้จักคนใหญ่คนโตอยู่ไม่น้อย ไม่รู้ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ที่ขอให้เขาไปรักษาให้ ดังนั้นถ้าอยากให้เขาช่วยรักษาลูกชายตนเองแล้วก็ ก็ต้องเคารพเขาหน่อย แต่ว่าเขาไม่นึกว่านี่เป็นสิ่งที่อูฉินตั้งใจทำ เขานึกว่าอาจจะเป็นเพราะลูกชายกำเริบแบบนี้จนเคยชินแล้ว ก็เลยไม่ได้ห้ามไว้ ดังนั้นจึงพูดขึ้น อูฉิน เรามาเพื่อให้หมอสื่อรักษาอาการให้น้องชายแก ห้ามเสียมารยาท อูฉินจึงรีบพูดขึ้น เข้าใจแล้วครับ เมื่อกี้ผมควบคุมตัวเองไม่อยู่ ขอให้พ่อโปรดลงโทษ อูต้องให้สายมือไปมา แล้วจึงหันไปหาผู้ช่วยของยี่ซื่อถัง เด็กน้อยรบกวนไปรายงานหมอซื่อให้หน่อย บอกว่าตระกูลอูอูตงไห่จากชูหางมาขอพบขอเชิญให้เขาออกมาหน่อย แม้ว่าผู้ช่วยจะไม่พอใจคนพวกนี้เท่าไหร่ แต่ว่าถูกบอดี้การ์ดจ้องเขม็งอยู่ เขาก็เลยไม่กล้าพูดอะไร แล้วรีบเข้าไปรายงานซื่อเทียนฉีทันที ไม่นานซื่อเทียนฉีก็เดินออกมาโดยใบหน้านิ่งๆ แล้วก็หันไปมองอู่ตงไห่กับอู่ฉินที่อยู่หน้าประตู พลางขมวดคิ้ว แล้วถามขึ้น ทั้งสองท่านนี้ไม่ยอมถามความเห็นของผม และก็ไล่คนป่วยไปจนหมด มันดูไม่มีเหตุผลเกินไปละมั้ง อู่ตงไห่ยิ้มและพูดขึ้น หมอซื่อ ผมคือคนตระกูลอู อู่ตงไห่ หมอน่าจะพอได้ยินอยู่บ้าง ซื่อเทียนฉีมีสีหน้าบึ้งตึงและพูดขึ้น ทุกคนล้วนบอกว่าตระกูลอูเป็นตระกูลอันดับหนึ่งในเจียงหนาน วันนี้ถึงได้รู้ว่าเป็นคนที่มีอำนาจบาตรใหญ่จริงๆ อู่ตงไห่ยิ้ม หมอซื่อได้โปรดอย่าโมโหไปเลย พวกเราเข้าไปข้างในค่อยคุยกันดีไหม พูดจบอู่ตงไห่ก็เดินเข้าไปในจี้ซื่อถังเลย โดยไม่สนใจว่าตัวเองจะเป็นคนนอก ซื่อเทียนฉีรู้สึกไม่พอใจจึงพูดขึ้นเสียงแข็ง ขอโทษด้วยตระกูลอูมีอำนาจขนาดนี้ ผู้แส่ซื่อไม่กล้าอาจเอื้อม ดังนั้นพวกเราไม่มีอะไรต้องคุยกัน อู่ตงไห่ยิ้มอ่อนๆและพูดขึ้น หมอซื่อทำไมถึงต้องโกรธแทนคนจนเหล่านั้นด้วย เดิมทีตัวท่านเป็นถึงหมอเทวดาที่คนในสังคมต่างยอมรับ และการรักษาให้คนใหญ่คนโต คนมีอำนาจถึงจะคุ้มค่ากับความสามารถของท่าน มัวมาช่วยคนจนพวกนี้ มันจะได้ค่าเช่าร้านขนาดใหญ่ของท่านเหรอ ซื่อเทียนฉีจึงพูดขึ้นอย่างจริงจัง ผู้เสซื่อเปิดร้านจี้ซื่อถังก็เพื่อรักษาคนป่วยไม่ได้ต้องการหาเงิน ที่ผมรักษาให้คนจนไม่ได้เก็บเงินสักบาท บางครั้งก็ต้องการช่วยชีวิตและบริจาคเงิน หากว่าต้องการจะหาเงิน ทำไมผมต้องดันด้นมาลำบากถึงที่จินหลิง อู่ตงไห่อึ้งไปนิดหน่อย ไม่นึกเลยว่าซื่อเทียนฉีทำไปจะไม่หวังเงิน เขาไม่เชื่ออย่างแน่นอนว่ามีคนยอมทำเพื่อคนอื่นแต่ไม่หวังเงิน อย่างเดียวที่เป็นไปได้ คือให้เงินไม่มากพอ ดังนั้นเขาจึงพูดขึ้น หมอซื่อได้ยินชื่อเสียงของท่านมานานแล้ว และก็รู้ว่าท่านไม่เคยรักษาไม่หาย ดังนั้นวันนี้ผมเลยมาหาท่านเพื่อให้ท่านช่วยตรวจดูอาการของลูกชายผมให้หน่อย แล้วเขาก็พูดต่อ เอาแบบนี้ไหม ท่านปิดร้านแล้วผมจะให้รถมารับท่านไปที่ชู่หางโดยเฉพาะ ค่ารักษานอกสถานที่ผมให้หนึ่งล้าน ถ้าหากว่ารักษาหายผมจะให้เพิ่มอีกห้าล้าน ซื่อเทียนฉีโบกมือและพูดเสียงเรียบ ขอโทษด้วยนะ ผู้แส่ซื่อตอนนี้รักษาแค่ในร้านจี้ซื่อถัง นอกจากจะเป็นเพื่อนสนิทเท่านั้น ถ้าหากให้ผมรักษาก็ต้องมาหาที่นี่เท่านั้น พูดจบ ซื่อเทียนฉีก็พูดเสริมอีก นอกจากนี้คนที่มารักษาที่จี้ซื่อถังก็ต้องเคารพกฎของที่นี่ด้วย แต่สำหรับการกระทำที่ไล่คนอื่นออกไปหมดแบบนี้ ผมรู้สึกไม่ชอบใจมาก ดังนั้นที่นี่ไม่ต้อนรับพวกคุณ บทที่ห้าร้อยสามสิบเก้า คนใหญ่คนโตที่ซื่อเทียนฉีเจอมานั้นก็ถือว่าเยอะจริง และในนั้นก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าอู่ตงไห่เลย แต่ว่าคนพวกนั้นเคารพและให้เกียรติเขามาก แต่คนแบบอู่ตงไห่ที่ทำอะไรตามใจตัวเองต่อหน้าเขาแบบนี้ ถือเป็นครั้งแรกที่เขาเจอ แม้ว่าตระกูลอู่จะเป็นตระกูลอันดับหนึ่งของเจียงหนาน แต่ว่าซื่อเทียนฉีก็ไม่รู้สึกกลัวพวกเขา ดังนั้นจึงปฏิเสธออกไปอย่างไม่ใยดี อู่ตงไห่ขมวดคิ้วแน่น คิดไม่ถึงเลยว่าซื่อเทียนฉีจะไม่ยอมคนแบบนี้ ขนาดตัวเองยอมเชิญเขาไปรักษา และยังให้สัญญาจะตอบแทนด้วยเงินก้อนใหญ่ แต่ไม่นึกเลยว่าเขากลับปฏิเสธได้ลง พอเริ่มมีน้ำโหโดยความโกรธ อู่ตงไห่จึงพูดขึ้นเสียงแข็ง หมอซื่อ หวังว่าท่านจะพูดจาดีกว่านี้หน่อย อำนาจและชื่อเสียงของตระกูลอู่นั้นแข็งแกร่งมาก ท่านคงไม่อยากให้ผมถึงกับต้องตักเตือนหรอกนะ ซื่อเทียนฉีสบถออกมาทันที และพูดขึ้นด้วยความหยิ่งทะนง ที่ผมอยู่มาได้จนอายุปูนนี้ ก็พูดแบบนี้มาตลอด ถ้าไม่อยากฟังก็ออกไป แก อู่ตงไห่เผลอคุมสติไม่อยู่ ตั้งแต่มาที่จิ้นหลิง เขารู้สึกว่าคนนี้ดูแปลกๆ ไม่รู้ว่าทำไม ทุกที่มีแต่คนหัวรั้น ขนาดเขาเป็นถึงคนตระกูลอู่ มีอำนาจมาก แต่ในจิ้นหลิงกลับไม่ช่วยอะไรเลย เมื่อวานตอนเลี้ยงข้าวก็เหมือนกัน หวังเจิ้งกาง ฉินกางและหงหา ทุกคนแสดงออกว่าเกรงใจ แต่เอาจริงๆกลับไม่สนใจเขาเลยด้วยซ้ำ ตอนนี้ซื่อเทียนฉีคนนี้ยังกล้าต่อกรกับเขาอีก ช่างทำเหมือนตระกูลอู่เป็นเหมือนคนธรรมดาแบบนั้น อูฉินที่อยู่ด้านข้างพอเห็นพ่อตัวเองเริ่มโกรธขึ้น เขารีบใช้จังหวะนี้พูดต่อว่าออกไปทันที ตาแกทำไมพูดแบบนี้กับพ่อฉัน เชื่อไหมว่าวันนี้ฉันจะพังร้านยาของแก อูตงไห่ขวางอูฉินไว้ทันที แล้วพันหันไปยิ้มให้ซื่อเทียนฉีแล้วพูดขึ้น หมอซื่ออย่าถือโทษโกรธฉันเลย ลูกชายผมอายุยังน้อย อารมณ์ก็เลยจะฉุนเฉียวหน่อย จึงทำให้ค่อนข้างบ้าบิน พูดเสร็จเขาก็พยายามระงับอารมณ์ตัวเองไว้แล้วพูดต่อ หมอซื่อที่ผมมาหาท่านก็เพราะอยากรบกวนท่านไปที่ชู่หางสักครั้ง ชู่หางไม่ไกลจากจินหลิงเท่าไร นั่งเครื่องชั่วโมงเดียวก็ถึง ขอแค่ท่านยอมไป ผมจะให้ท่านเลยหนึ่งล้าน ท่านว่าไง ซื่อเทียนฉีสายหน้าและพูดเสียงเรียบ ลูกชายของคุณผมรักษาไม่ได้ เชิญกลับไปเถอะ แก อู้ฉินโมโหจึงพูดขึ้น ตาแกนี่ ขนาดเป็นโรคอะไรยังไม่รู้เลย และบอกว่าตัวเองรักษาไม่ได้ยังไง แกคงต้องการโต้ตอบตระกูลอูใช่ไหม ซื่อเทียนฉีหันไปมองพวกเขาสองคนโดยสายตาแข็งก้าวและพูดขึ้น ที่คุณมาที่นี่วันนี้ไม่รักษากฎเกณฑ์ของที่นี่แถมยังไล่คนอื่นไปอีก หรือว่ายังไม่ใช่การตอบโต้พวกเราเหรอ อูตงไห่พูดขึ้นเสียงแข็ง ผมบอกแล้วว่าผมจัดการแต่พวกคนจน พวกมันไม่คู่ควรจะมาอยู่ในชายคาเดียวกับตระกูลอู ซื่อเทียนฉีหัวเราะ <laughs> แล้วพูดขึ้น ช่างน่าตลกจริงๆ มีหน้ามาแบ่งชนชั้น หรือว่าคุณสามารถจัดการกับคนที่อยู่ภายใต้ท้องฟ้าเดียวกันกับคุณ อูตงไห่พูดขึ้น เรื่องใต้ฟ้าเดียวกัน ผมทำไม่ได้ แต่ใต้ชายคาเดียวกัน ผมทำได้ พูดจบเขาก็พูดเสียงสูง ซื่อเทียนฉี ผมให้เกียรติคุณถึงมาหาคุณด้วยตัวเอง และยังเตรียมของมาให้คุณอย่างหนา ถ้าหากว่ายอมตกลง เงินผมก็จะให้คุณ ของสัมมนาคุณก็จะให้ แต่ถ้าคุณไม่ยอมตกลง งั้นผมก็จะถือว่าคุณเป็นศัตรูกับตระกูลอู ซื่อเทียนฉีพูดออกมาอย่างไม่แยแส ผมบอกแล้วว่าผมรักษาลูกคุณไม่ได้ถ้าหากว่าคุณจะให้ผมเป็นศัตรู งั้นก็เชิญตามสบายเถอะ ตลอดชีวิตที่ผมรักษามานี่ก็ไม่ได้สนใจความเป็นความตายอยู่แล้ว อย่าพูดว่าคุณคือตระกูลอูแห่งชู่หางเลย ถึงคุณจะมาจากตระกูลสู้ของเมืองเย่นจริง รวมถึงตระกูลเย่ของเย่นจริง แล้วมันจะยังไง ยังไงผมก็มีชีวิตเดียว คุณเอาไปได้เลย บทที่ห้าร้อยสี่สิบ สีหน้าของอูตงไห่นั้นไม่ดีเลยตัวเองลงทุนไล่คนจน และพวกยากไร้คนกลุ่มนั้นไปได้ แต่กลับทำให้ตัวเองถึงกับสำลักจนไปต่อไม่ได้งั้นเหรอ พอเห็นท่าทางของซื่อเทียนฉีแล้ว เขาก็แทบอยากจะตบลงไปที่หน้าของซื่อเทียนฉี เพราะเขาเคยผ่านการเอาคืนแบบนี้ตอนไหนกันล่ะ แต่พอมาคิดดีๆแล้ว เขาก็ยังไม่กล้าทำอะไรซื่อเทียนฉียังไงซื่อเทียนฉีก็เป็นถึงหมอเทวดาอันดับหนึ่งของประเทศและเป็นหมอแพทย์แผนจีนอันดับต้นๆ ไม่รู้ว่าเบื้องหลังนั้นมีคนใหญ่คนโตคนไหนที่คอยให้เขารักษามาแล้วบ้าง แถมพวกตระกูลใหญ่ในเย่นจริงเองก็มีเงินมากมาย ถ้าหากว่าตัวเองจัดการเขาแล้วก็เกรงว่าจะเป็นการหาเรื่องใส่ตัว ดังนั้นเขาจึงทำได้แค่อดทนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลั้งมือ จากนั้นเขาก็สะบัดขึ้นมาหมอซื่อท่านเองก็เป็นหมอผู้มีจิตใจเมตตาคนหนึ่ง ทำไมวันนี้ถึงได้เลอะเทอะแบบนี้ ขนาดยังไม่ดูอาการลูกผมเลย แต่บอกว่ารักษาไม่ได้แล้ว แล้วเขาก็พูดต่อ ท่านไม่ต้องใช้แรงเลยก็ได้ ขอแค่ท่านยอมพบกับลูกผมก่อน ค่อยพูดคำนี้ออกมา ดังนั้นหมอซื่อขอร้องให้ท่านออกไปหน่อย ไปที่สู้หางสักครั้งเถอะนะ ซื่อเทียนฉีพูดแข็ง อูตงไห่ลูกชายคุณมีความประพฤติยังไง คุณไม่รู้เหรอ อย่าพูดถึงคุณเลย ขนาดผมยังได้ยินคนอื่นพูดอดีตของเขาเลย ไปเรียนไม่ตั้งใจเรียน อวดแต่บ้านรวย แล้วก็ไประรานหญิงไปทั่ว แถมยังมีนิสัยชอบล้างสมองผู้หญิง แล้วก็ควบคุมจิตใจคนอื่น แล้วยังทำให้หญิงสาวทำร้ายตัวเอง แถมเกือบฆ่าตัวตายเพื่อความสนุก เพื่อศักดิ์ศรี คนแบบนี้ถึงซื่อเทียนฉีต้องตายก็ไม่มีทางรักษาแน่นอน ในตอนนี้อู่ตงไห่นั้นเดือดจนสุด ในใจเขานั้นคิดว่าตาแก่ซื่อคนนี้ทำให้ตัวเองอดทนมาครึ่งวันแล้ว สิ่งดีๆกับไม่เอา ดันโดนอยากเล่นงาน แกรนหาที่ตายจริงๆ ทันใดนั้นเขาก็พูดเสียงแข็งทันที ซื่อเทียนฉี ท่านหมายความว่าท่านต้องการจะต่อกรกับตระกูลอูให้ได้ใช่ไหม ซื่อเทียนฉีพูดเสียงเรียบ คุณจะคิดยังไงมันก็สิทธิ์ของคุณ แต่ไม่ว่าคุณจะพูดยังไง ผมก็ไม่มีทางไปรักษาลูกชายคุณ ท่านทั้งสองเชิญกลับไปเถอะ อูตงไห่มองด้วยสายตาอาฆาตแล้วพูดขึ้น ดูแล้วถ้าคนตระกูลอูไม่ทำอะไรที่จินหลิงบ้าง ก็คงไม่มีใครเกรงสินะ พูดจบเขาก็หันไปจ้องหน้าซื่อเทียนฉีและถามขึ้น แซ่ซื่อท่านอยากจะลิ้มรสการลงโทษที่ตามมาจากผลพวงนี้งั้นเหรอ ผลพวงงั้นเหรอ ซื่อเทียนฉีหัวเราะออกมา <laughs> แล้วพูดขึ้น หรือว่าตระกูลอูเตรียมจะฆ่าผมงั้นเหรอ อูตงไห่ส่งสายตาอาฆาตแค้นมาในขณะนั้น เขาตัดสินใจที่จะลงมือจริงๆ แต่เขาก็ทราบว่าซื่อเทียนฉีคือคนที่ฆ่าไม่ได้ ถ้าฆ่าเขาแล้วเกิดมีคนอำนาจสูงและมีอำนาจมากอยากจะเชิญเขาไปรักษา ก็เท่ากับว่าตัวเองได้หาเรื่องใส่ตัวแล้ว ทุกอย่างเงียบลง อูตงไห่จึงพูดขึ้นด้วยสีหน้าไม่พอใจ การฆ่าท่านนั้นไม่ดี แต่ว่าท่านไม่แยแสตระกูลอูของเราขนาดนี้ ถ้ามีคนเอาไปพูดต่อ ตระกูลอูคงอับอายอย่างมาก ดังนั้นผมจะทำให้ท่านรู้ว่าการล่วงเกินตระกูลอูที่เป็นตระกูลอันดับหนึ่งในเจียงหนาน ผลที่ตามมามันคืออะไร พอเสียงเงียบลง เขาก็หันไปตะคอกบอดี้การ์ดข้างๆ ไปเรียกคนมาทำลายร้านนี้ให้สิ้นซาก ซื่อเทียนฉีโมโหจนร้องขึ้นเสียงดัง อูตงไห่คุณกล้าเหรอ อูตงไห่สะบัดออกมา แล้วก็ด่าทอเขาด้วยความโมโห แส่ซื่อ ผมรู้ว่าท่านรู้จักคนใหญ่คนโตไม่น้อย ถ้าบอกว่าจะฆ่าท่านจริงๆ ผมคงต้องไตร่ตรองดีๆก่อน แต่ถ้าพังร้านยาของท่าน ทำไมผมจะไม่กล้า พูดจบอูตงไห่ก็ขึ้นเสียง ผมจะบอกท่านให้ ต่อไปท่านซื่อเทียนฉีจะเปิดร้านไหนละก็ ท่านเปิดร้านไหน ผมก็จะทำลายร้านนั้น ผมอยากรู้เหมือนกัน ใครจะกล้าออกหน้าแทนท่าน
เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ